มาก็รอบนี้เนี่ยนะครับมี skin ใหม่มาซึ่งก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมาในตู้เดิมขนาดนี้นะครับตอนนี้ผมมีลูกบาศก์เนี่ยประมาณหนึ่งแล้วก็มีผลึกสายรุ้งประมาณหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเราสุ่มคิดว่าไม่ต้องถึงขนาดสุ่มแล้วเจอเอาแค่แลกได้นี่ก็พอแล้วเพราะว่า skin อื่นๆเรามีหมดแล้วนะครับผมมีอันนี้ไม่เคยได้ใช้เลยมันคืออะไรอ่ะการันตีสุ่ม super epic มา มันถ้ามันออกซอสพริกนี่ฮาเลยนะผมไม่ได้เช็คเลยว่ามันมีโอกาสเจอไหมนะครับตัวนี้ผมมีนานมากอ่ะอันนี้เราเปิดเอาดาวเกลือเฉยๆแหละ เพื่อเราจะได้หมดลูกบาศก์น้อยลงหน่อยนะครับ มาได้มา8นะครับ8นี้มูลค่าก็ประมาณ 1,900 เลยนะมาถึงเวลากด let's go นะครับ มาเฮ้ยโอ้โหแบบนี้ไม่น่าจะมานะครับ ฟับ มาเร็ว อย่าบอกนะว่าขาวสีฟ้าหนึ่ง <laughs> โอ้ยรอบแรกก็แตกเลยนะครับมา ใส่ต่อครับใส่ต่อ ตึงตึงตึง โอ้โห ผมว่าขาวโอ้แม่งเหมือนเมื่อกี้เลยเดจาวูชัดๆขาวสีฟ้าหนึ่งนะครับ โอ้ยมันจะครบไหมเนี่ยถ้าไม่ครบเดี๋ยวเราไปเติมเพิ่มได้นะครับ เพราะแผ่นนี้ผมยังไม่ได้กดเลยนะครับไม่ได้กดแพ็คเลยเพราะว่าลูกบาศก์มันคิดว่าน่าจะพอตอนแรกคิดว่าจะพอตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้วมันออกฟ้ามันออกขาวเยอะเกินไปอ่ะถ้าฟ้าเยอะๆหน่อยมันจะได้ดาวเกลือเยอะๆหน่อยแบบนี้แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้นะครับได้ฟ้ามา2ก็เป็นได้มา7นะครับ ลุยต่อลุยต่อครับ โอ้โห กล้าหาญตัวเดียวอย่างนี้ว่าขาวสี่เนี่ยนั่นนะ มาจนได้นี่คือสิ่งที่เราไม่อยากจะให้มันเกิดนะ กดต่อครับ โอ้โห โห skin ไอ skin ม่วงเรายังไม่เคยได้เลยนะ อย่าบอกนะว่าขาวสี่อ่ะโอ้ยขาวห้า เฮ้ยผมว่าคลิปนี้มันมีแต่ขาวกับฟ้าว่ะฟ้าอย่างน้อยเลยนะครับโอ้ ลูกบาศก์เต็มเต็มหมดแล้วนะครับเราขาด9ดาวเกลือนะครับหุย ไม่ง่ายนะครับมากดทีละหนึ่งก็ได้นะครับผมมาลองดู โอ้ถ้ามันไม่พอคือมันขาดนิดเดียวนี่ผมโกรธเกมมากนะครับ มาผมไม่ได้กดแบบหนึ่งมานานมากเอ้ยสีอะไรอ่ะสีฟ้า ก็ยังยากอยู่ดีอ่ะ มาครับ เอ๊ะเหมือนเมื่อกี้เหมือนผมเห็นมันขยับเลขเดียวป่าวะ <laughs> ใช่ไหมโอ้ดูไม่ผิดจริงๆนะครับ เอาวะ มา เมื่อกี้มองเลขไม่ทันโอ้โห โอ้เฮ้ยทำไมรอบนี้มันผมว่าขาวมันเยอะไปนะครับ โอ้เมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ตาไวเห็น67เป็น68นะครับ อ๋อนั่นไง อ่ะโอเค เหมือนจะขาดอยู่สุโอ้โหขาด1,900นะครับ มาเดี๋ยวผม น่าจะต้องเติมแพ็คนี้ไม่ก็แพ็คนี้ก็ได้นี่ skin ล็อบบี้ ผมเอา skin ล็อบบี้ดูอ่ะเดี๋ยวผมไปเติมแพ็คนี้กับร้านคุกกี้แลนด์ก่อนนะครับ200กว่าบาทเอง อ่ะเมื่อกี้ไปแวะเติมแพ็คกับร้านคุกกี้แลนด์มานะครับนี่อันนี้คือลูกเล่นของ skin ล็อบบี้ที่ได้จากการเติมแพ็คมีอะไรมีเปิดสมบัติโชว์นะครับมา ประเด็นของเราต่อนะครับเติมมาเนี่ยผมได้ 2,000 ลูกบาศก์นะครับจริงๆตัวแพ็คนั้นอ่ะถ้านับเฉพาะลูกบาศก์อ่ะไม่ได้คุ้มไปเติมแพ็คอื่นดีกว่าแต่คือมันเน้น skin ล็อบบี้ด้วยนะครับมา สุ่มกันเลยดีกว่านะครับรอบนี้ยังไงก็ต้องได้มันครบอยู่แล้วอ่ะนะครับอย่างซวยขาวหนึ่ง โอ้โห เฮ้ยรอบนี้สุ่มเป็นหมื่นเลยมั้งไม่ออกม่วงเลยนะครับโคตรเกลือนะครับมาเรียบร้อยคุกกี้ซอสพริกราชาจอมโจรนะครับ เอาวะใส่เลยใส่เลยนะครับเดี๋ยวเราลอง skill โชว์ดีกว่า นี่ดูหน้าล็อบบี้ซะหน่อยเฮ้ย เฟี้ยวนะเนี่ยนะครับ มาขอสัก skill เดียวแล้วก็พอแล้วนะครับ ซอสพริกซอสพริกซอสพริกอ่ะสัตว์เลี้ยงด้วยอ่ะ go go นะครับเดี๋ยวสิมันจะเป็นยังไง อ๋อเนี่ยเปลี่ยนหีบตรงนี้นะครับผมโอเค แต่ซอสพริกก็มีแค่ skill เล็กนะครับแต่ skill มันสั้นอ่ะ skill มันจบเร็วอ่ะมันเลยยังไม่ค่อยอิ่มเอมเท่าไหร่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรเราเน้นสะสมอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ